มาถ้าปลามาได้เฉพาะบ้านนี่ดอกพระอื่นบ่ได้มาเด้
ครับอืม
ถ้าปลามาเฉพาะในบ้านให้เราก็ ที่แรกมันก็ บ่รู้จักน้ำโยมเขาดอก
ครับ
โยมเขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมาเอง
อืม
โยมมาเองมั่งวันถอดมาเมื่อที่ยี่สิบสี่เนาะ
ครับ
ยี่สิบสี่วันอาทิตย์เนาะ
ครับผม
วันที่ยี่สิบสี่เอามาถอดกันเราก็ ร่วมเบิดแล้วก็ได้เก้าหมื่น เก้าหมื่น แปดร้อยห้าสิบเก้าบาทบ่ นี่ล่ะ
กราบ
ครับครับกราบ
กราร
กราบ
นมัสการค่
นมัสการปู่
นมัสการครับอา
ะ
นมัสการครับปู่ครับ
จารย์ครับ ปูครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับก็อยากมาถามช่องทางว่าอันมืออ่า อันป้าป้าบ่ปู่
ป้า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 
เออป้าป้ามื้อนั้นก็บ่ได้มานะปู่เนาะ
อืม
ก็ตั้งใจว่าสิมานั่นล่ะแต่หั้งมาบ่ได้มันติดธุระไปหลายทาง ก็เลยมามื้อนี้ก็เลยนำน้ำมาถวายปู่กับ อ่าช่องต่างๆที่มานำกัน โดยที่มีก็มา อ่ามีอาจารย์แหล่พารวย เบิกทรัพย์หน้าที่โอปอพารวย แล้วก็
เปิดทรัพย์ผ้ารวย
บา เบิกทรัพย์พารวย อ่าสามสี่หาช่องมื้อนี้ก็เลยอยากมาถามว่าการสร้างของปู่นี่ไปคืบหน้าไปหลายจักหน่อยแล้วบ่ แล้วก็เอ่อจอดประปาของปู่นี่ ได้จังไดเนาะปู่อันนี้ม่นต์ครับ
อืมป้าเขามาถ้าปลามาได้เฉพาะบ้านนี่ดอกพระอื่นบ่ได้มาเด้
ครับอืม
ถ้าปลามาเฉพาะในบ้านให้เราก็ ที่แรกมันก็ บ่รู้จักน้ำโยมเขาดอก
ครับ
โยมเขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมาเอง
อืม
โยมมาเองมั่งวันถอดมาเมื่อที่ยี่สิบสี่เนาะ
ครับ
ยี่สิบสี่วันอาทิตย์เนาะ
ครับผม
วันที่ยี่สิบสี่เอามาถอดกันเราก็ ร่วมเบิดแล้วก็ได้เก้าหมื่น เก้าหมื่น แปดร้อยห้าสิบเก้าบาทบ่ นี่ล่ะ
อืม
เก้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่แหละ
แปดหมื่นเก้าร้อย
เก้าหมื่น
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 เก้าหมื่น เก้าหมื่น แปดร้อย ห้าสิบเก้าบาทนี่ล่ะ
เก้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบเก้าบาท
นั่นล่ะ นั่น
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้าอันเกื้อนเพิ่นมานี่มีแต่อันทั้งบ้านเฮาบ่ปูมา
บ้านเฮาอยู่บ้านนี่ล่ะอยู่บ้าน
อู้ขนาดบ้านน้อยๆเนาะ
โอ้ขนาดปานเท่าหน่อยๆเนาะ
อยู่บ้าน
อืมก็ยังได้สมควรอยู่
เราให้เป็นต้นให้ต้นมาต้นละเราให้มาต้นละสองหมื่นต้นละสองหมื่นกว่านะเราให้มานะ
โอ้ครับครับครับ
ต้นไผ่ต้นมันนะ
ก็ชาวบ้านเพิ่นก็พร้อมใจกันดีอยู่เนาะ
แม่น ออกมาเอามาทอด
อืม บัดนี้ก็ศาลาเฮาบัดนี้ก็สิ ได้ไปหน่อยหนึงเนาะปู่เนาะหลังคามุงแล้วล่ะบ่ปู่
สารา
โอ้
ย่างในบ้านบันสร้างเขายึดเกี่ยวเขาเรียบัน
โอ้หลังคาก็ยังอยู่เนาะ
เออสร้างเขาจะยึดเกี่ยวเขา
ครับผม
เห็นงานแล้วแล้วตกแรงหมดละบัน
ครับ
เพราะว่ายึดเกี่ยวเขาอยู่ช่วง มีงานเขาจะหยุดก่อนสร้างหยุดไว้
เจ้าก็พักไปทำธุระเพิ่นเขาเจ้าก่อน
อืม อืม ทำธุระให้เจ้า
ก็ แต่หลังจากทอดประปาแล้วปู่ก็เพิ่นมาทอดประปาแล้วปริปู่นิมิตอิหยังบ่ครับ
กะไอ เฮ็ด
อืม
น้ำตาเทียนละไว้ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ตีออกไปให้ละละตีออกไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
ตีน้ำตาเทียนเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับ
น้ำตาเทียน
ยังบ่ปู่
แม่น รู้สึกว่ามันก็สิบ่อันนี้ชนแล้วเขาเจ้า
ครับ
มันเป็นงานมันยุ่งอยู่เนาะมันเลยบ่ได้
ครับผมครับ ครับ
ไปตีเป็นตีตีโลกไปให้เจ้าหูไปนะมันจะโยเจ้าหูไปน้ำตาเทียน
ครับอืม อืม
แล้วตัวตัวตัวเป็นน้ำตาเทียนมันคือสิบ่ยั่งดอกเพราะว่า
อ๋อครับ
อันนี้แล้ว
อ๋อครับครับพี่
เป็นเป็นตัวเลขตัวใดล่ะปู่น้ำตาเทียน
มันที่ว่าตีปูตีออกไปให้ให้เจ้าเบิ่งตามน้ำตาเทียนเนาะ
ครับผม
ครับ
ปูตีไปเป็นสี่สองห้า
สี่สองห้า
สี่สองห้า
แม่น น้ำตาเทียน
ครับ
นวดพระป้าได้เท่าไหร่กับปู่
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า อืม
แปดห้าเก้าถ่ายบ่
อืม
ไป
ค่ะ
ไทย
ถ่ายมันตัวมันเก้าหมื่น
โอ้ถ่ายยอดเต็มเต็มแล้วปู่
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบเก้าบ่
แปดร้อย
เก้าศูนย์ แปดห้าเก้า
เก้าศูนย์แปดห้าเก้า
ไป
อืม
เก้าพัน ไม่ต้องทีครับ
เอาอันใหม่ไปได้ก็ได้ ครับ
ยอดผ้าป่า
อืม ปู่สกล
ศาลาก็ศาลาก็ใกล้สิแล้วแหละเนาะปู่เนาะ
ก็คือสิบ่แล้วง่ายดอกคิดว่ามันลงไปหลายอยู่
ครับ อืม ก็ยังงบหลายอยู่เนาะปู่เนาะ
หลายอยู่ แม่ หลายอยู่
อ่าก็สิเหลือเทพื้น
อืม
แล้วก็ปูกระเบื้อง แล้วฝ้าได้เฮ็ดบ่ปู่
แม่ มันกะใครค่อยย่อยค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
ครับอืมแล้วก็สิเฮ็ดแท่นพระทั้งด้านหลังอีกบ่ครับ
แม่นแม่น
อืมแท่นพระแท่นหมอง
อันนั้นอาจทรงอันนั้นขึ้นมันนะ
อ่าอ่า
มันก็สิ
หมอง เอ่อพระนั่งเนาะ
แม่น
ครับนั่ง สันจังหันอีหยังคือว่าไปอืม
อืม
อันนี้เป็นหยดน้ำตาเทียนของปู่เพิ่นเฮ็ดไว้
อืมเป็นหยดน้ำตาเทียน
อืม
แต่มือมือมืออันงานนั่นละมืออัน
ครับอืม
ทำพระป่านะแม่น
เป็นผลงานเลยบ่ครับ
มีงานเลย
อืม
นิมนต์พระมา
ถ้าเกิดว่ามีสายบุญ เอฟ ซี อยากร่วมบุญนำนี่อันขอเบอร์โทรปู่ได้บ่ค่ะ
เอา ได้ได้
ก็ได้อยู่ดอก
อ๋อเบอร์เบอร์ได้ค่ะ
ได้
เบอร์ไหนนอครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่สองสาม
สี่สองสาม
หกสี่ศูนย์เก้า
หกสี่ศูนย์เก้า
อืม
เอฟ ซี ก็ฟังนะครับเพื่อจดเอาไว้ครับ อ่า
มาสายบุญอยากมาทำบุญกับเพิ่นเนาะ
แมนแมน
ค่ะ
อืม
กับไปศูนย์ปฏิบัติธรรมกำลังสร้างใหม่
อืม
ก็ต้องการปัจจัย
อ่า
อืม
สนับสนุนหลายอยู่
อืม
เอฟ ซี ท่านใดต้องการที่จะทำบุญ ก็
เอ่อแอดมินแอดมาหาแอดมินก็ได้ครับหรือว่าโทรมาหาหลวงปู่เพิ่นก็ได้นะครับเนาะ โดยตรงเลย อ่าเพราะว่า มี เอฟ ซี ก็อยากได้อยู่เบอร์โทรศัพท์ป่านนี้ ลืมว่าเจ้าของ
อืม
เมมไว้อยู่ จักไล่อยู่ไสบัดนี้
ลืมเลยพอจะไว้ลืมเลย
เออลืมอยู่เลย
นี่สมัย
เออลืมอยู่เลยยังบ่ดีหยัง
เออ
เลืมเรื่อยแล้วนะ
เอาลืมอยู่เลย เออ บัดนี้ก็ อืมเพิ่นว่าสิทำบุญกับปู่นั่นล่ะ
อืม
จักแม่น อยู่ไสบุผู้ใดบุก็ลืม เบิ่งก่อน
ปู่มีนิมิตฝันอีหยังแหน่บ่ค่ะ
อัน ช่วงอัน นี่มีก็ อะไรแก้ไปให้ไม่ออกฟังเลยเด้
อืม
ก็ เขาว่าเมื่อคืนอ่ะนิมิตว่าอันนี้ไม่ออกลูกหลานนี่ละมาสวดมนต์
อืม
สวดเบิดขึ้นมาสอนสวดมนต์ให้บ่จำจักเที่ยวสวดอัน
อืม
สวดมนต์อันอาการสามสิบสองนะ
อื
อืม
อืม
ม
อาการสามสิบสอง ยังยังว่าให้ลูกหลานโอ้ยังมันพากันปึกน้อท่าน บอกอะไรลบกับบ่จำสวดอาการสามสองกลับไปกลับมาอยู่หั่นเราบ่จำ
อืม
นี่แหละนิมิต เอามาสวดมนต์นำ แก่เขาฟังเมื่อเช้านี่แหละเอามาจังหัน
ค่ะ
อืม
แก่เขาฟังเมื่อเช้านี่
อัน
มากันจะว่าเขาขายขายกับเลขอันหยอดตาเทียนอยู่
อื
ครับอืม
อืม
มค่ะ
ครบ อาการสามสิบสองอย่างบ่ปู่
เอออาทินี่แหละ
โอ้ครับอืม
อืม
อืม ค่ะ
ทำสองอย่าง
เป็นนิมิตดีเนาะค่ะเนาะปู่ค่ะ
อืม นะเขาก็มานอนวัดหลายอยู่พอไม่ออกก็ได้
อืมครับ
เมื่อเขาจะเฮ็ดพระธรรมมันถอดเขาจะไปนอนเฮ็ดเขา เห็น อันนี้นี่ จะถามหาพ่อไสวอยู่ อืม พ่อไสวบ่มาบ่แต่แล้วเร็วแล้วเราก็มา เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเพิ่มผืออยู่สิ
อืม
<laughs>
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเพิ่มผืออยู่เอาไม่ออก
ไปอันบ้านผือไปอัน เอฟ ซี เพิ่นให้ไป อ่าถ่ายทำถวาย โรงเย็นครับ
อืม
ถวายโรงเย็นเพิ่นก็เลยติดงานพร้อมกันทั้งสองทางมาก็บ่ได้
อ๋อโรงเรียน อืม
ไกล
อันอันยืดยืดยืดน้ำกันเบิดบ่คืออยู่คนละอยู่คนละจังหวัด
เนี่ย
ก็อยู่จังหวัดเดียวกันนะคะปู่
เอา เดียวกัน
ค่ะอันนี้ก็
ละแล้วมา
ครับ
งวดที่แล้วให้สามตัวเดียว
อืม
ไอ้เอาไหนเห็นสามมาสั้น
เห็นเห็นสามตัวเดียว
อืม
ไอ้
ต้นไม้
ต้นไม้เห็นสามมาแล้วบอกโยเขาจะเห็นอะไรนี่
ครับ
โยเขาจะไปแปดไส้เอา
อืม
แล้วเขาถึงเลขได้ นี่
เออ
มามาสองคนมากับอันยังก่อนคนนึง
ครับวิไส
เออโส
นะครับ
ยังก่อน
ก้าวพระรวย
โชค
โชค
โศกอืมโศกอืมอืม
อืมโชคว่ะ แต่ลืมชื่อมันเลย
อืม
<laughs> ครับ อ่า เอฟ ซี ครับบัดนี้ก็ได้เดินทางมาหาปู่สกล แล้วนะครับว่า เอฟ ซี บัดนี้ก็อ่าสิตามผ้าเบิงสลานะครับเด้อคืองวดอ่าอ่าที่อ่าวันที่ยี่สิบสี่นะครับเนาะผ้าป่าเพิ่นเข้ามาเพิ่นกะได้ยอดผ้าป่าไป อ่าเก้าหมื่น เก้าหมื่น อ่าเก้าหมื่นห้าร้อยแปดสิบเก้านะครับเนาะเป็นยอดผ้าป่าที่เพิ่นนำมาถวายอ่ามื้อนั้นพ่อไสวพารวยกะบ่ได้มาอ่าแล้วก็เป็นเลขจุดน้ำตาเทียนของปู่อีกนะครับเนาะ ห้าสอง สี่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเนาะ นะครับอันนี้คือโครงหลังคากะยัง อ่ายังบ่พอครับอ่ากะยังบ่เพียงพอนะครับเนาะ กะเพิ่นกะสิได้มากะสิซอยอ่ากันไปน้อยกะสิเหลืออ่าเทพื้นแน่ อ่าแล้วก็ก่ออิฐแน่ใส่ลูกกรงเหล็กแน่นั่นแหละครับหลายอันหลายอย่างครับก็ยังเหลืออยู่พอประมาณอ่าคือการประปาเข้ามางวดนี้ก็ยังบ่ทันได้เพียงพอปานใดอ่าสร้างเพิ่นก็สิหยุดนะครับเด้อหยุดไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะครับเนาะเอา เอฟ ซี เข้ามากะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับพ่อไสวพารวยนะครับขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ชมคลิปของพ่อไสวพารวยขายสมบูรณ์รู้สมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ